สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ คลิปนี้เราก็จะมาคืนชีพคริมสันกันดีกว่า นี่ครับทุกคนทีมคริมสันเนี่ยผมเจอมาประมาณ 2 วันแล้ว แต่ว่าตอนแรกอ่ะมันยังไม่ค่อยระบาดเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปลองเล่นกันนะครับ นี่ผมอาจจะใส่ไม่เหมือนใครเพราะใส่ตามที่เราเนี่ยมีก่อนมาคริมสันเป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ เน้นอึด Shadow Milk เหมือนเดิมเลย cool time เรือๆแล้วก็มีเพิกเฉยนะครับโกชิสอันนี้จะใส่เป็น ลดเสียหายแน่นๆเลย ผมใส่ไปเกือบ 90 อ่ะ โอ้โหยังเปราะอยู่นะ แล้วก็มิสติกนะครับเป็น cool time แบบนี้ บางคนก็ลดความเสียหายบางคนก็พลังชีวิตนะครับ ไม่แน่ใจเอาตามนี้ก่อนละกัน แล้วก็นายธนูเป็นโจมตีล้วนออฟลองก็ cool time ความเร็วลดความเสียหายแล้วก็เพิกเฉยนะครับ มา เดี๋ยวเราจะไปลองไล่ตีกัน เอาตามตรงผมอะลองประมาณ 4-5 ตาเฮ้ยมีอนาคตนะดูดีเลย อันนี้น่าจะเป็นอุ้ยคิดว่าทีมเดียวกันเป็นกรีนทีมมูสนะครับอันนี้ก็ meta ที่แบบ มาแรงจัดใช้คำว่ามาแรงจัดนะครับ คนใช้กันเต็ม มิสติกเราแตกว่ะ คือผมว่ามิสติกต้องไปเพิ่มพวกความอึดอะไรมากกว่านี้บางทีแบบใส่ cool time แล้วมันยืนลำบากนะไม่เป็นไรคลิปนี้เป็น cool time ไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปแก้กันในภายหลังนะครับดูจังหวะการเล่นนะ ก็คือพอใส่คิมสันอ่ะมันจะได้ buff เพิ่มความอึดเข้ามาให้กับทีมนะครับ แล้วก็ยื้อเกมได้ ซึ่ง Shadow Milk อ่ะมันจะตัดสินแพ้ชนะส่วนใหญ่ตัดสินได้ว่าใครแม่งตายก่อนจริงๆ ในช่วงท้ายเกมใครตายก่อนนะครับ คือส่วนใหญ่มักจะแพ้เพราะว่า มันออก skill สู้เขาไม่ได้ในช่วงหลังนะครับอ๋อหวานเจี๊ยบ แต่พอใส่เซตนี้มาปุ๊บก็รู้สึกว่าการยืนเนี่ยมันยืนได้ดีมากขึ้นจริงๆนะ โอเค หรือบางทีคริมสันอาจจะต้องออกเป็นตัวแรกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ะเอาเป็นว่าใช้ไปก่อน อันนี้ก็กรีนทีมูสเหมือนกัน แตกไหมโกชิตแบบโหใส่อึดขนาดนี้แม่งยังปริมๆจะตายนะครับ <laughs> โอ้ยไปเร็ว แต่ว่าการตัดสินแพ้ชนะส่วนใหญ่อะเราจะเห็นนะ เวลาตีทีมกินทีมูสเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วง1 นาทีนะครับ แล้วก็ยื้อเกมไปดูว่าใครโกชิตไม่ใช่โกชิตใครชาโดตายก่อนนี่ไงเห็นไหมของเขาตายก่อน เพราะว่าเขาใช้ buff ฟื้นพลังมาแล้วทีนี้มันก็หมดโอกาสไงสมบัติก็ช่วยไปแล้วทำให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะครับ กูชิสเวกโอเค อ่ะหวานเจี๊ยบนะครับกรีนทีมูสเนี่ยเป็นตัวที่หลายคนข้ามตู้นะเอาตามตรง ผมเองก็ข้ามอยากเล่นทีมมากแต่ว่าดาวมันน้อยก็เลยไม่เอาดีกว่าแล้ว mileage ก็ยังไม่เข้าด้วยก็เลยปล่อยไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็น meta เก่า ลองตี meta เก่าดู ยังไม่มี Shadow Mule นะ จะโดนไหมวะ โอ้ยรอบนี้ยืนได้ทุกตัวนะครับ โกชิแตกเอาแล้วหวานไหมโอ้ยแต่ฝั่งนู้นอึดว่ะโอ้พอตี meta เก่าคิมสันแบบ buff มันสู้ตัว patch มันเล่นสไปไม่ได้โอ้ยเฮ้ยเสียวว่ะ <laughs> ชนะ top เซิร์ฟมาแพ้หมื่นกว่าไม่เอา ไม่ยอมเด็ดขาดสมบัติยังไม่ทำงานอ้ายเฮ้ยพลิกเกมมันพลิกเกมจะได้อย่าตายนะมึงจะได้อย่าตายนะมึงโอ้ยเสียวเลย <laughs> รอดเฉยนะครับ ได้มา2ถ้วยเอาวะตอนนี้เอาก่อน อันนี้แรงต่ำไปอ้าวลองดู ทีมนี้แม่งแปลกๆว่ะ มีแววจะแพ้นะ น่าจะอึดนะครับ แกลนผมปล่อยมา2วันและล่วงแกนเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็น meta หลักสุดๆแล้วแหละที่เจอกันบ่อยเพราะว่ามัน smooth ไง ใช้งานง่ายนะครับ ทีมฝั่งตรงข้ามอ่ะเราก็ใช้งานอยู่ อ๋อ อุ้ย ก็พอรับมือ meta หลักขนาดนี้ได้นะ แต่ว่า ตัวเราตายไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยเนี่ย อ่ะ พอตัวเราตายปุ๊บโอกาสพลิกเกมเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบนะครับ มาพลิกได้ไหมพลิกได้ไหมพลิกไม่ได้นะครับ เขาสวนเห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าใครตายก่อนเนี่ย มันเห็นผลชัดเจนเลย มันสู้ลำบากเลยนะครับ ดังนั้น ต้องเซต Shadow Mill ให้ดี เพิ่ม cool time อะไรให้มันแบบให้มันไว ให้มันยืนไหวนะครับ เหลือคนหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวตีเข้าเวลาไปแล้วกันนะครับมิสติกน่าจะเคลียร์ได้ จะได้ลูกกระดานหน้าว่าmeta ประมาณไหน คือผมอะตอนแรกจะดันเซิร์ฟ dark เซิร์ฟ dark แม่ง Shadow Mill เพิ่งจะมาออกขี้เกียจหา off แล้วครับ ก็เลยเล่น ID นี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปดันช่วง กลาง season หรือปลาย season กว่านี้นะครับ เราขี้เกียจอะช่วงนี้ <laughs> แต่ดีใจที่เซิร์ฟเพียวมี meta หลายทีมมากนะคิมสันงอกกรีนทีมูสล่าสุดผมเจอจอมโจรมาแม่งโอ้โหใช้ได้ว่ะทุกคน patch นี้คือน่าเล่นนะครับอ่ะลองใหม่ เมื่อกี้เจอตึงแล้วก็เกือบชนะเหมือนกันนะ คือมันตัดสินที่ว่า Shadow ใครตายก่อนใช่ไหม ดังนั้นต้องเซตใหม่เนี่ย ปัญหาคือมิสติกไปไวมากครับ อ๋อมิสติกแม่งไปเร็วเกินอ่ะ โอ้โห ตานี้ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดนะครับ แต่ว่าเอ้ย Shadow Milk ยังไม่ตาย เอ้ยโกชิตฟื้นมาตีโกชิตรอดก็หวานเจี๊ยบไหม โอ้ย Shadow Milk ผมโดนว่ะ เอ้ยมันก็ตายเหมือนกันเอาไปเล่นไปสมบัติอ้ายได้อยู่ได้อยู่ได้อย่าตายปิมปิมอยู่ยังปิมอยู่ฟื้นขอร้องแหละ ขอร้อง อย่าตาย <laughs> วัดกันที่ตรงนี้เว้ย โอ้ยถ้ามิสิกไม่ตายเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยเดี๋ยวต้องไปแก้ทีหลังแล้วกัน ไปปรับ off ใหม่ขี้เกียจแล้ว เอาอันนี้ไปแบบนี้ก่อน โอ้โห เจอแต่แก๊งนี้แก๊งนี้สามารถเอานักธนูไปตีได้เลยนะเว้ยของผมอะมีเซตหนึ่งที่ใช้งานเป็นหลักอยู่ตีแบบหวานเจี๊ยบเลย แต่ไม่เป็นไรเรามาลองคริมสันที่เขาว่าแบบมันเฉิดฉายในช่วงนี้นะครับ โดดไป โอ้ย นักธนูยังไม่ตายโกชิตมันโดดโอ้โหโกชิโดดไม่ทันนะครับโกชิตแม่งโดดไม่ทันอย่างนั้นเราจะโดนไหมถ้าเมื่อกี้โกชิโดดทันบอกว่าเราชนะด้วยน่าจะได้ปุ้งใหญ่ใส่เขาเอ้ยเอ้ยเอ้ยตานี้มีลุ้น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 อย่านะโอ้ยนั่นไงเสียดายโกชิตแบบไม่ทันใจว่ะเจ็บใจเกิน เจ็บใจจัดเลยเนี่ย แผลนี่แสบจริง <laughs> โอ้ยลองดูเดี๋ยวลองหากรีนทีมูดลองสักครั้งผมคิดว่าทีมคิมสันน่าจะแก้กรีนทีมูดได้ดีนะอ่ะนี่เลยคนนี้นะครับน่าใช่โอเค คือ ผมเอาตามตรงก็ไม่แน่ใจว่ามันสู้กับทีมไหนเนี่ยได้คะแนนดีสุดเนี่ยแต่พอสู้กับกรีนทีมูดปรากฏว่ามิสิกไม่ตายนะครับ อยู่กันมาหวานดังนั้นน่าจะใช้ได้อยู่แหละโกชิตก็ไม่ตายโอ้ยแต่ว่ามิสิกแม่งแตกว่ะเอ้ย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 โอ้โอ้โอ้โกชิตโอ้โหทันไหมน่าจะทันเห็นไหมพอมันได้ยื้อเกมอ่ะพอตัวเรายืนครบในช่วงท้ายหลัง1 นาทีเหลือสัก3ตัวที่เป็นตัว damage แม่งโคตรหวานอ่ะ ดูครับชาโดมิลเขาเหมือนจะตายไปแล้วใช่ไหมตายไปครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยโอ้ยดังนั้นน่าจะตีกินทิมุสได้สบายๆไหม เหมือนโอกาสชนะจะมากกว่าอาจจะไม่ 100% หรอก อ๋ออันนี้ไม่เอาเดี๋ยวลองหาอีกสักตาสองตา อ๋อสมบัติแม่งแปลกๆด้วยนะช่วงเนี้ย อ๋อไม่เอานะครับมีสมบัติล้างนักธนูนี่ไงล้างนักธนูทั้งนั้นเลยว่ะโอ้ยแม่งไม่เจอเลยว่ะ อ่ะมาดูครับคนนี้น่าจะกรีนทีมูสไหม คือต้องดูว่าแต่ละคนเขาเซตกันแบบไหนบางทีไส้ในแตกต่างกันนะครับ อ๋อโอเค มิสิกแตกว่าตานี้งานเข้าโกชิแตกอีกตายแล้ว ตายแล้วนะครับเขาใส่ออฟน่าจะแรงมากอ่ะคือแบบโอ้โหโกชิแบบไม่ทันว่ะอ่ะวัดดวงกันว่าจะโอ้โห เสียวครับตอนนี้ผมว่าไม่น่ารอดนะตัวไปไวเกินอ่ะแล้วสมบัติเราทำงานแล้วด้วยเขาน่าจะยังไม่ตาย นั่นเนี่ยกูว่าแล้วแพ้ 5,000 ชนะพันต้น <laughs> นกเก้าถ้วยแผลนี่แสบนะครับ อาจจะไม่ได้ชนะกรีนทีม100%หรอกแต่ว่าก็รับมือได้ดีอ่ะเขาขั้นรับมือได้ดีนะครับ เอาใหม่ ดังนั้นเจอจุดที่ต้องแก้แล้วคือไปแก้มิสติกให้มันยืนรอดปลอดภัยตลอดปลายฝั่งนะไม่งั้นนั่งปัญหามาเลยอันนี้ยืนได้3ตัวเนี่ยผมว่าน่าจะชิลขึ้น โอเคโกชิตนี่โกชิตยังได้ตื่นมาตีต่อ อ่ะโอเคครับอย่างนี้ค่อนข้างมั่นใจดังนั้นเหมือนว่าการจัดทีมใน patch นี้นะเน้น save โกชิตให้ยืนได้นานที่สุดเราจะได้เปรียบนะครับจริงๆเลยถ้าโกชิตยืนลำบากเนี่ยแน่นอนโอกาสแพ้สูงมากคือต้นเกมมันวัดกันว่าใครตัวเหลือเยอะกว่ากันน่ะเอางี้ดีกว่า มาครับ สมบัตินี้เอ้ยสมบัตินี้น่าสนใจผมว่าน่าจะตีได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้มียื้อเกมอะถูกไหม น่าจะดึงเกมลำบาก 2,000 ต้นนะครับเซิร์ฟเพียวโคตรเติงวันก่อนขึ้นไป500เสร็จแล้วผมปล่อยเลย <laughs> ขี้เกียจแล้วอ่ะก็เลยพักดีกว่ารอดูสักระยะหนึ่งก่อนค่อยดันใหม่เพราะว่าจะทำไอ้นี่ด้วยนะครับ เก็บเหรียญพอขึ้นไปสูงๆเก็บเหรียญยากนะ ทำ quest พวกซื้อของใน arena อะไรพวกนี้เอ้ยจะรับมือได้ ก็แล้วแต่คนว่าต้องการ rank ไหนนะครับเอาที่สบายใจเราขี้เกียจดันอันนี้แกลนนะครับ ลองตบแกลนดู461นะครับ meta หลักโอ้โหมิสิกได้ฮิวแป๊บหนึ่งแต่ว่าไม่ทันการว่ะแต่ว่าตัวเรายืนได้อยู่นะฝั่งนู้นเหลือกี่ตัวดูไม่ทันด้วยแต่ว่าเอ้ยโกชิได้ออกครับแบบนี้น่าจะ เอ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นะหนูช่วยคุณนิดนึงเอ้ยหวัดเจี๊ยบไหมมาครับวัดกันที่นี่แหละวัดกันที่นี่บึ้มไปแล้วเอ้ยเขาไปแล้วครับทุกคนโอกาสชนะมากและโอกาสชนะมากแล้วตอนนี้เขาไปแล้วนะครับ2รอบแล้วเราครูทาต้องมาก่อน <laughs> ผมบอกแล้วตบแบบเนี้ยชอบแตกแล้วเราก็ชอบไปแพ้ 5,000 กว่านะมันโคตรเกรียนเลยอ่ะโอ้โหแผลนี้แสบอันนี้ไม่ได้เลยสมบัติเขาล้างเรานะ ไอ้สักตา ลองกับไอ้แก๊ง meta หลัก เนี่ยเมื่อกี้ชนะ ชนะแกลนเนี่ยเราจะมาโดนคนเนี้ย <laughs> โอ้ยโกชิตไปเร็วด้วยงานเข้า ชาโดไปโกชิตโดนก่อนตายโอ้โหแม่งไม่โดดนะครับถ้าเพิ่ม cool time มากกว่านี้สักหน่อยนะน่าจะได้นะครับอาจจะไม่ต้องเน้นอึดมากปะไปเน้น cool time สักยังไงอะให้มันสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะช่วยได้นะครับอย่า โดดโอ้โห รอดว่ะ คือโกชิตเราใส่สัก70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เหลือไปเพิ่ม cool time สักช่องก็ได้นะครับของผมอะมันทำได้ไงแต่ว่าขี้เกียจหา off และใช้ไปก่อน เฮ้ยถือว่าเป็นทีมที่ดีนะครับคิมสันมีอนาคตเฉยอ้าวเมสิกฮิวขึ้นมาโอ้โหรอดแป๊บหนึ่งแต่ว่าโกชิตไปเร็วเกินนะครับแล้วทีนี้ล่ะ ตัวเขาก็เด่นไปแล้วนะครับเด่นไปแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บคิมสัน buff ปกป้องเอาแล้วครับตานี้ได้ลุ้นว่ะตัวรอดหลายตัวโอ้โหชาโดไปเร็วเกิน ชาโดไปเร็วเกินก็เสร็จเขาดีครับแบบนี้เนี่ยมันวัดกันที่แบบถ้าชาโดตายคือจบเลยนะครับดังนั้นถามว่าน่าทำดาวไหมผมว่าน่าทำมากนะใครมีงบเติมเติมนะครับตัวแม่งน่าจะเป็น meta ยาวด้วยอ่ะคือคุณเติมครั้งหนึ่งใช้ได้แบบหลาย patch อ่ะ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะถือว่าเป็นทีมที่ดีแล้วก็สนุกมากนี่อันดับ2เขาใช้งานอยู่นะไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ